หยุดเถิดน้ำตา หยุดเถิดน้ำตาอย่าไหล อย่าฮ้องไห้เถิดหัวใจ ก็มันเป็นไปแล้ว เขาจากไปแล้ว เขามีใหม่แล้ว เขาแต่งงานแล้ว เขามีคู่แล้ว สิ้นสุดกันแล้วฮักเฮา วันเจ้าแต่ง อ้ายปานถูกฟ้าผ่า ลอยแข้งลอยขาปานคนพิการ มันเจ็บปวด เหมือนถูกฆ่าทรมาน มื้อเจ้าแต่งงาน เป็นมื้ออ้ายเสียน้ำตา บ่โทษน้องดอก อ้ายมันคนกระจอก ได้แต่นั่งคอกมอก ย้อนเงินอ้ายบ่ถึง ฮักสุดฮัก แต่ก็ถูกหักเคิ่ง เพราะบุญอ้ายบ่ถึง ฮักเลยถูกลอยแพ ย้อนเงินอ้ายบ่ถึง ฮักเลยถูกลอยแพ ค่าของความฮักนั้นยิ่งใหญ่ก็คือเงินเนาะแพงเนาะ อ้ายเลยถูกมองเมินอยู่นอกสายตาน้อง งานกินดองของเจ้า มโหฬารยิ่งใหญ่ เสียงดนตรีเสิร์ฟให้ ดังก้องสนั่นเมืองเนาะแพงเนาะ ฮู้บ่น้อว่าอ้าย ชายคนหนึ่งเสียใจ ไห้สะอื้นน้ำตาไหล กอดเหล้าขาวอยู่แจฮั้ว เสียงโฆษกดังขึ้น เอิ้นเจ้าสาวเจ้าบ่าว อ้ายเบิ่งบ่ได้ก็เลยก้นขี้ถังลง เสียใจเด้ หยุดเถิดน้ำตาอย่าไหล สิฮ้องไห้เฮ็ดหยัง อวยพรให้เขาสมหวัง สุขสมหวังทั้งโชคดี ฮักที่สูญเสียไป เหมือนสายน้ำไม่ไหลกลับ เขาไม่มีวันจะกลับ ระงับน้ำตาเถิดหัวใจเอ่ย หยุดเถิดน้ำตา ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ครับ